ก้าวไกลปราศรัยปากน้ำสมุทรปราการคนแห่ฟังทะลุแซงทุกเวทีพิธาลั่นประชุมพรรคหาเสียงครั้งแรกที่นี่ขอเปลี่ยนชื่อถนนบางนา-ตราดเป็นถนนประชาธิปไตย 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลจัดเวทีปราศรัยใหญ่สมุทรปราการนำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลนายเซียจำปาทองผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 4 ปีกแรงงานผู้สมัครสสจังหวัดสมุทรปราการทั้ง 8 เขตบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นเวทีปราศรัยที่มีคนมาฟังมากที่สุดตั้งแต่พรรคก้าวไกลจัดโดยก่อนหน้านี้ทีมงานได้เตรียมเก้าอี้รองรับ600ที่แต่มีประชาชนมารอฟังมากกว่าหมื่นคนนายธนาธรกล่าวปราศรัยโดยถามผู้ฟังปราศรัยว่าตื่นเต้นหรือไม่ใกล้ถึงวันเลือกตั้งและอยากจะรู้หรือไม่ว่าคณะรัฐมนตรีในสมัยหน้าจะเป็นอย่างไรลุงจะได้อยู่ต่อหรือไม่และใครจะเป็นนายกวันนี้ดีใจมากไม่ต้องพูดถึงนโยบายอีก 10 วันสุดท้ายผมขอพูดถึงความสัมพันธ์การเลือกพรรคก้าวไกลที่ในครั้งนี้ใช้คำขวัญว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมเพราะก้าวไกลอยากให้ประชาชนเชื่อมั่นในสิทธิ์และเสียงของตัวเองวิธีการแก้ปัญหาของก้าวไกลแตกต่างจากพรรคอื่นเราไม่เชื่อในการแก้ปัญหาแบบปะผุหากอยากจะพาประเทศไทยให้ไปไกลกว่านี้ต้องแก้ที่โครงสร้างเช่นเรื่องค่าไฟแพงที่ต้องแก้ระบบผูกขาดกลุ่มทุนยกเลิกนโยบายเอื้อให้กลุ่มทุนถือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริงรวมถึงการควบรวมระบบโทรคมนาคมการผูกขาดการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นายธนาธรกล่าวถึงการแก้ปัญหายาเสพติดที่จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการปฏิรูปตำรวจพร้อมยกการอภิปรายวงการตำรวจของนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลที่ชี้ให้เห็นว่าตำรวจจะเติบโตในหน้าที่ได้ต้องมีตั๋วระบบแบบนี้เอื้อให้ตำรวจชั้นผู้น้อยใช้ช่องทางกฎหมายเอาเปรียบประชาชนเพื่อแลกตั๋วดังนั้นการจะแก้ปัญหายาเสพติดด้วยการจับกุมผู้ค้าไม่ใช่วิธีที่ได้ผลหากจะแก้ก็ต้องปฏิรูปตำรวจซึ่งทำได้ไม่ยากหากให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายก 4 ปีที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลพิสูจน์แล้วว่ากล้าเผชิญกับทุกเรื่องเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนทั้งกลุ่มทุนปฏิรูปตำรวจ IO แต่ปัญหาที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือการเมืองที่เกิดขึ้นในรอบนี้กินเวลาถึง 16 ปีจากการรัฐประหาร 2549 ที่ก่อผลและยังแก้ไม่จบ 17 ปีที่ผ่านมามีการยุบพรรคที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมถูกบิดเบือนฝ่ายที่มีอำนาจทำอะไรก็ไม่ผิดขณะที่อีกฝ่ายทำอะไรก็ผิดเสมอคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยถูกคุกคามติดคุกหลายคนต้องลี้ภัยเยาวชนถูกยัดเยียดคดีจากการออกมาแสดงความเห็นดังนั้นภารกิจจากรุ่นสู่รุ่นคือการสร้างสังคมที่ดีลูกหลานควรได้เติบโตในสังคมที่ดีกว่าเราไม่มีโอกาสไหนที่ดีกว่านี้นี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สำหรับการปฏิรูปกองทัพหากไม่แก้ต้นตอการทำรัฐประหารก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้รู้ว่าแย่มากแต่ก็จำเป็นต้องทำเพื่อลูกหลานไม่ต้องเจอรัฐประหารอีกหากไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนพวกเราถากถางมาเท่าไหร่กว่าจะพาสังคมมาเปิดหน้าต่างแห่งโอกาสนี้ได้แล้วเราจะไม่ฉกฉวยโอกาสนี้ไว้หรือวันนี้มีตัวเลือกเยอะเป็นข้อดีของประชาธิปไตยแต่ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายถ้ามีนายกชื่อพิธา พรรคก้าวไกลจะทำ2อย่างพร้อมกันทั้งเศรษฐกิจและการเมืองด้านนายพิธากล่าวปราศัยว่าปราการแตกแล้วคลื่นแห่งความหวังมาแล้วคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงมาแล้วมั่นใจเหลือเกินว่าคืนเหล่านี้จะส่งให้ผู้สมัครทั้ง8เขตชนะการเลือกตั้งคราวที่แล้วสมุทรปราการมาเป็นที่2มาครั้งนี้จะเป็นที่1ให้ได้ยกจังหวัดตนขออนุญาตเปลี่ยนชื่อถนนบางนาตราดของจังหวัดสมุทรปราการเป็นถนนแห่งประชาธิปไตยนอกจากนี้จะต้องก้าวไกลไปทั้งแผ่นดินชาวสมุทรปราการอาจไม่รู้ว่าเพราะทุกคนทำให้ตนเป็นนักการเมืองที่ดีขอบคุณทุกคนตั้งพรรคก้าวไกลครั้งแรกก็ที่จังหวัดสมุทรปราการประชุมครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการตอนมีโควิด -19 ก็ลงพื้นที่ครั้งแรกที่สมุทรปราการเลือกตั้งซ่อมครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการรวมถึงการลงพื้นที่ช่วยประชาชนครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการจากเหตุไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ผมเป็นหนี้คนสมุทรปราการหากไม่มีชาวสมุทรปราการผมคงไม่เป็นนักการเมืองมาถึงวันนี้นายพิธากล่าวต่อว่าการลงพื้นที่ทำให้ได้คุยกับผู้สูงอายุที่สะท้อนเรื่องเบี้ยยังชีพที่ลำบากมากเบี้ยผู้สูงอายุซื้อได้แค่ไข่ต้มฟองเดียวแต่โชคดีที่ตนกินไข่ต้ม2ใบจึงเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนงบกองทัพให้เป็นงบของประชาชนประการต่อมาที่ต้องได้รับการแก้ไขคือขยะต้องขจัดมันออกไปกลิ่นเหม็นต้องนำกลิ่นความเจริญตนเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่พี่น้องชาวสมุทรปราการได้เลือกตั้งผู้ว่าแน่นอนปัญหาต่างๆต้องให้คนสมุทรปราการคนท้องถิ่นแก้ไขถ้าวิสัยทัศน์แบบนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบให้เอาความกลัวไว้ข้างหลังแล้วเอาความหวังไว้ข้างหน้าเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเลือกก้าวไกลในวันที่ 14 พฤษภาคมอีก 9 วันพรรคก้าวไกลจะไม่แผ่วแต่จะเร่งสู่อนาคตของพวกเราสืบจากข่าวรายงาน